หนึ่งหนุ่ม น้องวันใหม่กับน้องเป็นหนึ่ง ออกมากินหญ้าแต่เช้าเลยจ้า พี่เตี๋ยว เตี๋ยวก็มาดูแลเหมือนเดิม เช้านี้อากาศเย็นๆจ้า แต่บ่ถึงขนาดหนาวคักเนาะ เตี๋ยวก็ทำหน้าที่ของเตี๋ยวเหมือนเดิมเฝ้าเหมือนเดิม แข็งแรงแล้วน้องเป็นหนึ่ง กินนมเก่งคัก เป็นหนึ่งนี่เกิดประมาณวันที่ยี่สิบสี่ มันนี้ก็จะได้ประมาณห้ามื้อแล้ว แข็งแรงมากจ้ะ กินนมเก่ง บริเวณรอบๆอะ มีงัวเต็มทุ่งเลยจ้ะ ทุ่งนา เตรียมตามติดตลอด ดูแลไม่ห่างเลย นั่งเฝ้าไปเลยจ้า เตี๋ยว นอนเฝ้าไปเลย เป็นความผูกพันไปแล้ว เตี๋ยวบ่เมื่อกินข้าวบ่ เฮ้อ บ่เมื่อกินข้าวบ่ มานั่งเฝ้าหยังคักแน่แท้ ขึ้นไปกินข้าวบ่ นอนเฝ้าไปเลย ขึ้นมากินข้าวบ่ เฝ้าหยังล่ะลูก เฝ้าน้องคักน้องแน่แท้ น้องก็กินนม เตี๋ยวก็นอนเฝ้า บ่ยอมขึ้นไปเถียงนาเลย เฝ้าน้อง วันใหม่หากินหญ้า เตี๋ยว กินข้าวบ่ ขึ้นไปกินข้าวปะ ขึ้นไปกินข้าวบ่ ปะปะ กินข้าวเนาะ มามากินข้าวเนี่ย นอนอีกแล้ว เดี๋ยวพาเตี๋ยวไปกินข้าวกันเด้อจ้า